ตอนนี้บกนะครับอยู่กับพี่ลอยนะครับ ที่ Liqui Moly วี พี เอ็น นะครับพี่ลอยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พี่ลอยครับผมวันนี้นะครับรถบก Revo สองจุดแปดสี่คูณสี่ เอ ที จะมาทำการเขาเรียกว่าอะไรครับ
ล้างหัวฉีดครับ
ล้างหัวฉีด
ครับ
นะครับปกติคันนี้ของผมก็มีการล้างหัวฉีดอยู่แล้วนะครับโดยการใส่เข้าไปที่ถัง น้ำมันเชื้อเพลิงตอนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ใช่ไหมครับเปลี่ยนตัวไหนพี่ลอยอ่ะพี่ลอยลองชี้เลยครับ
อ่าถ้าที่บกเติมบ่อยๆก็ก็จะเป็นตัว Super Diesel Additive
อ่า
นะครับก็เป็นอ่าน้ำยาล้างทำความสะอาดหัวฉีดวาล์วห้องเผาไหม้นะครับแต่
ตัวนี้นี้ปกติเราจะเติมที่ถังน้ำมันดีเซล
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ
ตัวนี้เหมาะกับการ maintenance ก็คือดูแลดูแล maintenance หัวฉีดแล้วก็ระบบเชื้อเพลิงนะครับแต่ณวันนี้มาเนี่ยรถบกใช้มานานแล้ว
ครับผม ครับประมาณแสนแสนสองครับ
นะครับ แสนแสนสองและคาดการณ์ว่าน่าจะมีเขม่าที่หัวฉีดวาล์วห้องเผาไหม้ค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับเราก็เลยจะทำการล้างแบบเข้มข้นหรือระบบต่อตรงเลยนะครับ
ระบบต่อตรงเท่ากับว่าอ่ะพี่ลอยครับเท่ากับว่าการล้างเนี่ยนะครับผมก็ได้ดูคลิปเรื่องการล้างอ่าแบบต่อตรงมาอยู่บ้าง
ครับ ครับ
ถ้าผมกำลังเปรียบเทียบว่าการล้างแบบต่อตรงกับการเติมแบบเนี้ยถ้าผมเปรียบเทียบเป็นยากับการเป็นไข้สมมุติว่าผมเป็นปกติผมก็
ครับ ครับ
เอาเนี่ยบำรุงไปเรื่อย
ครับก็กินยากินยาเข้าไปทางทาง อ่ากินยาเข้าไปนะครับกว่าอ่าเรียกได้ว่าให้กระเพาะอาหารดูดซึมไปเรื่อยๆแล้วก็รักษาไปเรื่อยๆอันนี้อาจจะต้องอ่าใช้ระยะเวลานานหน่อย
ๆอ่าครับผม ครับครับ ครับ
นะครับแล้วก็บางทีถ้าเกิดว่าเราไม่สบายหนักหน่อยเนี่ยการทานยาก็อาจจะยังไม่ยังยังไม่ถึงมากก็คือรักษายังไม่ถึงมากความ
น่า
เขาเรียกความแรงของยายังไม่ถึงกับกับโรคที่เราเป็นนะครับ
ครับ ครับ
แต่วันเนี้ย ถ้าเปรียบเปรียบเสมือนว่าเราเราป่วยหรือเราป่วยไข้ขึ้นมาเนี่ยเราอยากที่จะหายเร็วๆเพื่อที่จะไปทำภารกิจอย่างอื่นอะไรก็แล้วแต่ในวันถัดไปเนี่ยเราก็จะบอกหมอเลยอย่างผมเคยเป็นผมบอกหมอเลยว่าหมอผมขออยากหายไวๆ
ครับ ครับ ครับ
ผมขอฉีดยาเลย
อ่า
อ่าแต่นี้พอฉีดยาเลยก็จะทำอ่าฉีดยาก็จะเข้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับแล้วแต่โรคเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเราฟื้นฟูสภาพได้ไวเพราะยามันจะมันจะ
ครับ
ถูกเข้าไปแก้ไข
ใช่ใช่ครับครับก็เหมือนผมเวลาปวดอะไรบอกหมอฉีดยาดีกว่าเนาะพอดีผมต้องต้องอยากให้หายเร็วๆอ่ะ
ถึงจุดทันทีเช่น ใช่ใช่ ใช่ครับ
นะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ลอยก็กำลังจะให้ผมใช้ตัว
ครับ ตัว
ตัวนี้ต่อตรง
ดีเซลเพิร์ใช่ครับต่อตรงใช่
ต่อตรง ถ้าอ้าวแล้วทำไมเราไม่เอาตัวนี้ต่อตรงครับพี่ลอย
อ่าด้วยตัวนี้เนี่ยเขาจะมีอ่าตัวดีเซลเพิร์เนี่ยเขาจะมีในเรื่องของอ่าหน้าที่ในเรื่องของการทำความสะอาดเนี่ยแบบเข้มข้น
ครับ
มันก็เลยเหมาะกับการที่เราจะแก้ไขหรือว่าเราจะล้างคราบหนักๆนะครับ
ครับผมอืม
อ่าเพื่อที่จะทำให้คราบเขม่าเนี่ยมันออกได้ง่ายขึ้น
ครับผมครับ
การใช้ตัว Super Diesel Additive ตัวเนี้ย อ่าต่อตรงไม่ได้เพราะว่าหนึ่งเลยด้วยความเข้มข้นของน้ำยาเนี่ยมันอาจจะ ทำความสะอาดกับคราบหนักๆไม่ไม่พอเพราะเขาเหมาะกับคราบอ่อนๆหรือคราบเบาๆนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเวลาเราต่อตรงซูเปอร์ดีเซลสตาร์ทไม่ติดเครื่องยังไม่ติด
อ๋อครับ
ครับแต่ส่วนตัวดีเซลเพิร์เนี่ยจะทำให้เครื่องติดปกติเลยครับเครื่องยนต์เนี่ยเดินเดินรอบได้ปกติ
อืม ครับผม ครับครับ
ครับก็เลยต้องใช้ตัวนี้
ครับสรุปว่าตัวนี้เนี่ยเราไปเทในถังน้ำมันเชื้อเพลิงก็ไม่ใช่
อ่าสามารถทำได้ครับเหมือนกันใช่ทำได้เหมือนกันแต่ก็เหมือนกับเราทานยา
ทำได้เหมือนกัน นะครับ ครับ
ครับแต่ถ้าเราต่อตรงเนี่ยมันจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุด
เพราะฉะนั้นถ้าใช้ตัวนี้ควรจะควรจะนะควรจะต่อตรง
ควรจะ ใช่ต่อตรงดีที่สุดครับ
นะครับอ่ะโอเคอันนี้ นะถ้าสมมุติว่าเราจะบำรุงไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับเพื่อที่จะไม่ให้เรามีอาการป่วย
ใช่ครับ
นะครับในอนาคตเราก็พูดได้ง่ายใช้ใช้ตัว Super Diesel Additive ไปเรื่อยๆประมาณกี่พันกิโล
ใช่ครับใช่ไปเรื่อยๆ อ่าเติมทุกๆห้าพันกิโลครับ
ห้าพันกิโลนะครับนี่ครับก็จะบำรุงไปเรื่อยๆเพื่อพูดง่ายๆไม่ให้ร่างกายป่วย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับล้างด้วยล้างด้วยบำรุงด้วยลดเขม่าด้วยอะไรต่างๆพวกนี้ครับ
นะครับในอนาคต ครับ ครับผมครับอ่ะ ตอนนี้พี่ลอยกำลังทำอะไรครับ
กำลังถอดสายอ่า น้ำมันนะครับ
ครับ
เราก็จะหา หาทางลายวิ่งของตัวน้ำมันเชื้อเพลิงครับที่จะวิ่งเข้าไปหลักการง่ายๆผมก็จะต่อเข้ากับผ่านกรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ
ครับ ครับผมครับ
หรือจะต่อตุ่มปั๊มก็ได้แล้วแต่หลายๆท่านจะสะดวกอะไรครับแต่โดยปกติผมก็จะผ่านกรองก็คือสายที่วิ่งมาจากถังและเข้ากรองน้ำมันเชื้อเพลิงก่อน
ครับ
นะครับฉะนั้นแสดงว่า วิ่งมาแล้วจะวิ่งเข้ารางหัวฉีดแน่นอน
ครับ
นะครับวิ่งวิ่งเข้าปั๊มแน่นอนก็ผมก็จะต่อถอดสายนี้ถ้าดูจาก แล้วนะครับ
อ่าหนึ่งสายครับอ่า
ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะหนึ่งสายครับแล้วก็ผมก็จะหาสายที่
แล้วแล้วสายนี้อันนี้ไม่เกี่ยว
อ่าไม่เกี่ยวครับอันนี้ผมจะสายสายที่จะต่อเข้ากับเครื่องดีเซลเพิร์ส
อ๋อ อ๋อครับครับพูดพูดง่ายตอนนี้เมื่อกี้พี่ลอยถอดแค่สายนี้สายเดียวนะอ่าแล้วก็ไปเอาสายสำรองที่ไหนมาสักเส้นหนึ่งเพื่อจะมาต่อยาตรงเข้าไป
ผมก็จะเลือกเอาครับใช่ ครับใช่ครับอ่าถอดก่อนอันนี้คือสายเข้าผมเรียกสายเข้า ค่ะครับครับ ใช่ต่อยาตรงเข้าไป
นะครับ อ่าเนี่ยนะครับสาย
แฟนก็พังทั้งวันอ่ะลูกน้องถูแปรงถู
อ่ะโอเคอันนี้ครับแล้วก็ผมก็จะหาสายที่กลับไปถัง ที่ return ก็คือหมายความว่ากลับไหลกลับถังนะครับ
ครับผมครับ
ครับที่กลับไปถังผมก็จะมาดูแล้วอ่ะถ้าเป็นสายนี้ก็กลับถัง ก็จะถอดออก
อ่า ถอดสายนี้อีกหนึ่งเส้นนะครับอ่า
สายนี้หนึ่งเส้นครับใช่
นะครับ ปั๊บอ่า
แล้วผมก็หา
เดี๋ยวเราทำนี้เราต้องไล่ไล่ระบบน้ำมันอะไรอีกทีด้วยการแยกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพื่อให้เต็มสายหน่อยๆแล้วกันนะครับอ่าเดี๋ยวผม
อ่า ครับผมครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ วี พี เอ็น Auto Service นะครับอ่าสวัสดีครับเท่าแก่ครับอานี่นะครับอ่าวันนี้ผมมา
สวัสดีครับบ่ก
service เรียกว่าล้างใช่ไหม
ล้างครับล้างครับบกครับ
ล้างหัวฉีดนะครับ
ครับครับ
เป็นการต่อตรงนะครับ
ครับ
เรียกว่าวันนี้เล่นยาแรง
เล่นยาแรง
อ่าเป็นการต่อตรงนะฮะก็เป็นการต่อตรงครั้งแรกนะของผมผมก็เห็นคลิปจาก ในโซเชียลมาพอสมควรที่เขาต่อตรงกันเพราะปกติของผมนี่ต่อที่เทที่ถัง
ครับ ใช่ครับใช่ครับเทที่ถัง
เทที่ถังน้ำมันเชื้อเพลิง
ใช่ครับบก
นะครับวันนี้หนึ่งแสนสองหมื่นกิโล
ครับ
นะครับ ผมจะทำการต่อตรงนะครับ ที่ บี พี เอ็น Auto Service นี่นะ ก็เป็นชุดแหมเหมือนชุดให้น้ำเกลือเลยนะครับพี่ลอย
ครับใช่ครับ
นะอ๋อนี้เท่ากับร้านที่ service ต้องมีชุดนี้เหรอครับ
ใช่ต้องมีชุดนี้ครับ
ต้องมีชุดนี้นะครับจะมาใส่กระบอกน้ำใสๆ
ใช่ครับใช่ มันก็ดูมันก็ดูไม่ค่อยนี่มาก
ไม่ ไม่ได้เนาะอ่านะครับนะอ่า
ครับ ใช่ครับใช่
คือนี้จริงๆสืบเนื่องมีลูกค้าถามมาหลายรายครับ
ครับครับคุณก๊อฟครับอ่ะ
มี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 ลูกค้าถามมาหลายรายว่าก๊อฟได้ทำต่อตรงไหม
อ่า
ก็ตั้งแต่ก๊อฟเข้ามาดูแลตรงนี้ก๊อฟก็บอกลูกค้าไว้ตลอดว่าจริงๆแล้วอ่ะก๊อฟยังไม่ได้รับถามว่าไม่ได้รับเพราะอะไรจริงๆถามว่าทำได้ไหมเราทำได้
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้รับการ training อย่างถูกต้องจากทางบริษัท Liqui Moly
อ่านี่ Liqui Moly จากสำนักงานใหญ่มาครับ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เหตุการณ์ที่ที่เกิดขึ้นก็คือเราจัด training ขึ้นให้ทางให้ทางพี่ลอยเนี่ยซึ่งเป็นเทคนิคเนี่ยมาสอนเลย
ครับ
เราจะได้มีความมั่นใจมีความรู้จริงๆที่จะสามารถทำรถลูกค้าได้ไม่ได้ทำแบบงูปลาปลาบกนะครับ
อืม ครับครับครับเอาคุณก๊อฟคืออย่างนี้นะจริงๆ
ครับ ครับ
revo ของบกเนี่ยก็ใช้ตัว ล้างหัวฉีดมาตลอด
ครับ
นะครับแต่แต่วันนี้นะครับมันแสนสองเราอยากจะทำการล้างตรงต่อตรง
ครับ ครับ
นะครับก็เท่ากับเป็นการทำครั้งแรกของรถผม
ครับบก
นะฮะเพื่อให้มันคลีนถ้าหัวฉีดมันตันนี่มันก็เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็มันก็วิ่งไม่เสถียรนะครับบกถ้าหัวฉีดตันใช่ไหมครับ
รู นะ อ่า นะฮะรูที่ฉีดง่ายๆเลยเนาะมันก็ไม่รู้
ใช่ครับ
revo มีกี่รูนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
หลายอยู่ครับ
นะ
โอ้
หลาย
อ่า
น่าจะหกไม่น่าจะต่ำกว่าหกรูนะ
อ๋อครับครับอ่าครับครับ
มาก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 กว่าหก พ่นพ่นเป็นหมอกอยู่แล้วครับคอมมันเลยครับ
ครับครับ ของตัวคุณก๊อฟเองก็ใช้ revo อยู่จอดด้านหลังผมใช่ไหมครับนะสองจุดแปดเหมือนกันนี่
ใช่ครับใช่ครับ เอาขึ้นมาแล้วครับ ตามคำเรียกร้องของบกครับ
นะครับนี่เท่าแก่ที่นี่นะครับก็ใช้
ครับ
revo เหมือนกันนะครับนะจริงๆเท่าแก่ที่นี่หนักไปทางค่ายยุโรปนะ
ครับ ก็ญี่ปุ่นได้ครับญี่ปุ่นก็ได้ก็ก็ก็รับ
ฮะ ญี่ปุ่นได้นะฮะยุโรปก็ได้อันนู้นอันนั้นที่จอดอยู่ก็อะไรไปแล้ว
ครับ เอาดีครับเอาดีครับ
ออดี้นะครับผมอ่านะอ่ะตอนนี้นะครับเราจะทำการใส่
ครับ
นะครับวิธีการนะครับนี้พี่ลอยนะครับ Liqui Moly จากสำนักงานใหญ่นะครับที่กรุงเทพ
นี่เพียงข้างหลังก็จะมี
ครับ
เราจัดการนะครับที่จะเท อะไรนะอันนี้นะนี่ครับ
ดีเซล purge ครับ
Diesel Purge นะครับ
ครับ
Diesel Purge ตัวนี้นะครับ ตัวนี้กี่ เอ็ม แอล นะห้าร้อยนะครับ
ห้าร้อยครับ
ใส่เข้าไปนะครับ ในกระบอก ไม่คล้ายๆกระบอกค็อกเทลเลยนะอ่าไม่ใช่นะ
คล้ายๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาจะมีเขย่ากันนะ
เขย่าด้วยเหรออ่ามีเขย่าด้วยนะ
นี่ก็ต้องแม่นหน่อยครับ
เราจะใช้ประมาณกระป๋องเดียวอยู่ใช่ไหมครับ
กระป๋องเดียวถ้ารถรถทั่วไปอะครับประมาณกระป๋องหนึ่งกระป๋องก็อยู่แล้วครับ
แล้วถ้ารถไม่ทั่วไปครับคือแบบโอ้โหน่าจะอาการหนักล่อแร่ล่อแร่มาเลย
ก็หนึ่งกระป๋องก่อนครับถ้ากระป๋องแรกเอายังเอาไม่ได้ก็กระป๋องที่สองซ้ำได้ครับ
ครับ พูดง่ายๆนะครับถ้ามันเขอะมาชนิดที่ว่าดูแล้วมันน่าจะล่อแร่มานี่ก็อาจจะสองกระป๋อง
ครับ
นะครับ
แต่ว่าตอนนี้ตอนนี้เจ้าตัวดีเซลเพิร์ชเองอ่ะจริงๆลูกค้าบางท่านหรือว่าท่านผู้ชมบกบางรายนะครับอาจจะยึดติดกับภาพลักษณ์ที่มันเป็นกระป๋องผลิตภัณฑ์กลมๆอย่างนี้นะครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ตอนนี้ทาง Liqui Moly Thailand เนี่ยก็มีนำเข้าอีกไซส์หนึ่งเข้ามาแล้วนะครับ
อืม
ไซส์ล่าสุดที่เอาเข้ามาเนี่ยกระป๋องจะจะใหญ่ขึ้นไว้สำหรับ service แบบอย่างนี้โดยตรงนะครับ
อ๋อครับครับ packaging ก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับตามกาลเวลา
เป็น ใช่ครับ
นะครับ
เป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นด้วย
ครับครับมาอ่า
นะครับ ก็ต้อง
ปกติ ของบกก็เติมอยู่ในตัว
ถังเชื้อเพลิง
ถังเชื้อเพลิงอยู่แล้วนะครับพูดง่ายๆถ้าเราจะเล่นยาเบาๆดูแลกันสุขภาพร่างกายกันตั้งแต่
ใช่ครับใช่
ยังหนุ่มๆสาวๆก็ เล่นที่เติมถังน้ำมันเชื้อเพลิงก็ง่าย
ใช่ก็สโลแกนเดิมของบกครับคือใช้ยังไงให้นานที่สุดโดยไม่ต้องเปิดฝา
นะครับ อ่านะครับผมอ่าอันนี้จริงๆก็
นะครับ ครับ
สำหรับคนที่แหมน่าจะเขอะมาเยิ้มมาตันมาเลยอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เริ่มควันอะไรควันขาวแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เริ่ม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 จะแบบ
อ่าก็ทำการ
เหมือนเส้นเลือดอุดตัน
อ่าอ่าก็ทำการต่อตรงนะครับถอดสายนี้ออกหนึ่งนะครับนี่นะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ สองครับ
อ่าสอง
หนึ่งและสอง นะครับแล้วเราก็จะต่อเข้าทางด้านนี้นะครับกับด้านนี้
อ๋อ ครับ ครับครับครับ
ครับ in out โอเคครับ
ตอนนี้ทำการแยกน้ำมันนะครับ เอ่อทำการแยกน้ำมันเพื่อให้มันเต็มสายนะครับ
ก็เดี๋ยวเราสตาร์ท
แล้วเราก็สตาร์ทรถครับ เราจะสตาร์ทอย่างนี้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่ลอย
อ่าโดยรวมแล้วนะครับ หนึ่งหนึ่งกระป๋องห้าร้อยมิลลิลิตรเนี่ยถ้าเราปล่อยรอบเดินเบาปกติอะครับจะใช้เวลาอยู่ประมาณสามสิบสามสิบนาทีบวกลบเล็กน้อย
สามสิบนาที
ครับประมาณครับ
นะครับตอนนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
ก็ เราสามารถที่จะปล่อยเดินเบาได้หรือถ้าเราเอ่ออยากจะให้มันหมดไวหรือเรามีเวลาจำกัดเราก็อาจจะเข้าไปเร่งเครื่องที่ ที่ห้องเครื่องนะครับเร่งเครื่องอยู่ที่ สองพัน รอบต่อนาทีแล้วก็ค้างไปเลยก็ได้ครับ
อ๋อครับครับ อันนี้แล้วน้ำมันมันจะหมายถึงว่ามันตอนนี้มันก็จะหมุนเข้าไปในระบบแล้วเรารู้ได้ไงว่ามันจะหมดแล้วครับ
ก็จะหมุนเข้าไป ก็เราก็จะมีหนึ่งก็คือตาแมวตรงนี้
อ๋อครับ
ให้บอกระดับน้ำน้ำน้ำยานะครับสองในตรงนี้ก็มีบอกเหมือนกัน
ครับ
ครับ
ตอนนี้น้ำยาก็ กำลังไหลเข้าไปในระบบ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ทำการล้างอยู่นะครับตอนนี้ ตอนนี้เราสามารถที่จะเร่งเครื่องนะครับ ช่วยได้นะครับ อ๋อ
ดีนะผมอารมณ์ดี
เราทำการเร่งเครื่องได้นะครับเราเร่งเครื่องนะครับก็พูดได้ง่ายมันก็จะหมดเร็วขึ้นนะครับ ล้างได้เร็วขึ้นนะครับ
นี่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามาก่อน
อ่าตอนนี้นะครับ พี่ลอยครับตอนนี้พี่ลอยก็ ต่อหมดเรียบร้อยแล้วนะครับหมดเรียบร้อยเราก็ทำการ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใช่ครับ ถอด
ต่อสายคืน
ต่อสายคืน
นะครับต่อสายคืนเราปลดสายที่เรา เรียกว่าเอามาใช้ในการล้างนะครับ นี่ครับกระบวนการก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ในการล้างหัวฉีดนะครับ อ่าพอเราต่อเสร็จนะครับอ่าคลิปให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราต้องต้องแยกน้ำมันใช่ไหมครับ
ใช่ครับแยกน้ำมันเหมือนเดิมครับ
คุณก๊อฟถ้าลูกค้าเข้ามาทำตรงนี้ของ วี พี เอ็น เนี่ยเราก็บอกให้เปลี่ยนกรองด้วยทำได้ไหม
ทำได้ครับสามารถครับ
ก็คือถ้าถ้าง่ายๆนะคุณก๊อฟ
ครับ
นัดคิวมาก่อนก็จะดีถูกไหมอ่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขานิยมนะนัดคิว
ครับใช่ครับใช่ ใช่ครับ
walk in ก็ได้แต่หมายความว่าถ้าเรานัดคิวกันมาก่อนแจ้งรุ่นรถมาก่อนแล้วจะทำอะไรเนี่ยทุกอย่างมันก็จะจะจะดีขึ้นง่ายขึ้น
มันมันจะราบรื่นมันจะราบรื่นมาถึงก็ไม่ต้องรออะไรบางตัวเนี่ยเราก็เบิก
อ่า
spare ไว้ให้ลูกค้าเลยอย่างเงี้ย
อ่าแล้วคุณก๊อฟนี่เป็นสไตล์ชอบเบิกศูนย์ด้วย
เบิกศูนย์ครับส่วนใหญ่จะแนะนำให้ใช้ของแท้
อ่า ศูนย์นี่คือศูนย์จริงๆป่ะ
ศูนย์จริงครับศูนย์จริงเบิกที่ศูนย์ใหญ่คันนี้ toyota ผมก็เบิกศูนย์ toyota เลย
ก็คือไปที่โชว์รูม toyota
ถูกต้องครับ
นะครับไปเบิกที่นั่นเลย
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะบางทีมันมีคำว่าแท้ๆเทียบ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 จริงๆโอ้โหน่างงๆมากเลยนะเวลาไปซื้อซื้ออะไรเนี่ย
แท้ห้าง ใช่ ใช่ครับบางทีบางทีมีแท้ห้างแต่เราไม่มั่นใจหรอกซื้อที่ศูนย์เนี่ยยังไงมันมี warranty ให้ลูกค้าอยู่แล้ว
อ่า ครับผมครับครับ
ครับ โอเค ก็เรียบร้อย
คราวนี้เรียบร้อยก็ทำการสตาร์ทนะครับ
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวผมฝาก
นี่ครับ เถ้าแก่ก๊อฟนะครับที่นี่นะครับ บี พี เอ็น นะครับ นี่เถ้าแก่มาดูแลเองเลยนะครับ ติดเรียบร้อย อ่ายังต้องแยกอยู่ สตาร์ทเลยครับ ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ อ้าวปิดคลิปนะครับบก.ใช้ ดีเซล purge ตัวนี้นะครับล้างหัวฉีด ต้องเรียนว่าอย่างนี้นะครับปกติบก.ก็ใช้ดีเซล purge เนี่ยนะครับ ที่เติมอยู่ในตัวถังน้ำมันนะครับเพื่อที่จะล้างหัวฉีดแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งล้างวงล้างวาล์วอะไรเนี่ยปกติพอเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลก็ใช้ตัวนั้นอยู่เป็นประจำ แต่คราวนี้เนี่ยนะครับถ้ารถ มีสภาพ ใช้งานมานานจริงๆบก.ไม่ต้องใช้ตัวนี้ต่อตรงก็ได้นะครับไม่ต้องไม่ต้องต่อตรงก็ได้เพราะว่าเราบำรุงรถเนี่ย มาตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับในการล้างหัวฉีดนะครับก็คือใช้ตัวเนี้ยในถังน้ำมันดีเซลมานะครับ ตลอดแต่นั้นเหมือนกับเป็นการให้ยานะครับมันเป็นการล้างทางอ้อมเพราะว่ามันเป็นการผสานกับน้ำมันดีเซลแต่วันนี้ที่ต่อตรงเนี่ยนะครับก็เพื่อให้รู้ว่าเราสามารถทำได้อีกวิธีหนึ่งนะครับนั่นคือการล้างแบบต่อตรงนะครับก็คือต้องเปิดนะครับที่ตัวกรองนะครับไอ้น้ำมันดีเซลนะครับที่เครื่องแล้วก็ต่อตรงหยอดตัวนี้นะครับเข้าไปนะฮะ ก็ทำให้การล้างเนี่ยนะครับมันเหมือนกับ เข็มฉีดยาให้ยาแรงอ่ะนะครับอันนั้นมันก็เหมือนกับเป็นการกินยาบำรุงนะครับแต่อันนี้หมายความว่าล้างโดยตรงเลยก็สำหรับคนที่มีปัญหานะครับเกี่ยวกับหัวฉีดหรือว่ามีความรู้สึกว่าควันขาวแล้วนะครับการล้างโดยตรงแบบนี้ก็ดีนะฮะหรือว่าท่านจะประมาณแสนโลอย่างรถบกเนี่ยหนึ่งแสนสองหมื่นโลนะครับก็ล้างโดยตรงครั้งหนึ่งเนี่ยผมถือว่าโอเคนะครับหัวฉีดหัวฉีดจะได้สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวนี้รถยนต์ต้องเรียนว่านะครับเทคโนโลยีมันละเอียดอ่อน มากๆหลายๆอย่างเลยนะครับถ้าเราไม่บำรุงมันนะครับอย่างคันนี้นะครับผมเป็นรถที่พูดตรงๆว่า ใช้ในการจัดทริปนำคาราวานทั้งในประเทศและต่างประเทศท่านอาจจะเห็นว่าเฮ้ยบก.บำรุงรถคันนี้น่าดูเลยมากเกินไปหรือเปล่า นะครับ ผมบอกตรงๆเลยว่ารถคนอื่นเสียได้รถผมนี่จะมาเสียหรือจะมาลวนในการเดินทางแทบไม่ได้เลยนะครับในฐานะผู้นำทริปท่านต้องคิดดูสิครับว่าโหเฮ้ยรถผู้นำอย่างบก.เดี้ยงก่อนคันแรกเลยไม่ได้นะครับพูดตรงๆไม่ได้นะฮะก็เหมือนกับช่วงล่างอ่ะโช้คอ่ะนะครับนะผมก็โช้คแตกในระหว่างทริปไม่ได้โอเคมีประกันก็จริงเนี่ยแต่ผมมาโช้คแตกก่อนก่อนออกทริปนี่มันทีมันก็ไม่ไหวนะ เนี่ยผมจึงต้องใช้ช่วงล่างของ ไอรอนแมนนะครับตัวนี้ที่ที่ที่ใช้อยู่นะครับ รถยนต์ก็เหมือนกันบำรุงให้ดีที่สุดนะครับเท่าที่จะ ทำได้นะอะไรที่เสื่อมอะไรที่ระยะควรจะต้องเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนเพราะผมไม่อยากจะเป็นภาระ ไม่เรียกว่าเป็นภาระแล้วผมมาเดี้ยงก่อนคนอื่นนี่ไม่ได้เลยนะครับในฐานะผู้จัดทริปคาราวานทั้งในประเทศนะครับก็คือไปป่าต่างๆออฟโรดนะครับ หรือไปต่างประเทศยิ่งพังไม่ได้ใหญ่นะครับระยะทางไกลปัญหาถ้ารถพังในต่างประเทศนะครับหรือกึกกึกกักกัก มันจะลวนเลยคุณลองดูนะครับทริปเจ็ดวันแปดวันเก้าวันเดินทางในต่างประเทศนะครับอย่างไปชังกีล่าเนี่ยสิบเอ็ดวันนะครับ ไปจีนสิบเอ็ดวันนะครับถ้าผมพังก่อนทุกอย่างจะลวนหมดเลยนั่นหมายความว่าผมจึงต้องบำรุงรถคันนี้นะครับให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ได้จัดการเรียบร้อยนะครับการต่อตรงล้างหัวฉีดนะครับดีเซลเพิร์ดคันนี้นะครับเมื่อก่อนผมเคยได้ยินนะล้างแบบเนี้ยต้องใช้เงินถึง สองพันห้าร้อย สักครู่นี้ผมถามนะครับราคาโอ้โหพันนิดนิดเองนะครับพันนิดนิดเองนะครับรวมน้ำยาแล้วนะครับ ทำไมมันถูกนี่นะครับลองลองดูนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อนะครับที่เถ้าแก่กอล์ฟ วี พี เอ็น นะครับ ออโต้เซอร์วิสจังหวัดเชียงใหม่นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ